เก๋งผ่อน 3,000 กับเจ้า Mitsubishi Attrage นะคะ เอาไปขับเล่นๆนะคะ ผ่อนเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพนักงานบริษัทนะคะ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะคะ มีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็ได้นะคะ ขออย่างเดียวนะคะ ห้ามติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ คันแรกนะคะเป็น a t t a 1.2 GLS นะคะ ตัวท็อปสุดปี 2015 เกียร์ออโต้นะคะ ราคานะคะประหยัดไปกว่าป้ายแดงนะคะ 400,000 นะคะ วันนี้เก๋ขายเพียงนะคะ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ก็น้อยมากๆนะคะ รับประกันไมล์แท้ รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ เอาไปเลยนะคะ ใครชอบออปชั่นจัดเต็มนะคะ คันนี้เลยนะคะ ผ่อน 3,000 เท่านั้น มาดูคันที่ 2 กันนะคะ กับเจ้าสีแดงจะบอกว่าแดงหรือเปล่าก็ไม่นะคะ ออกอมม่วงๆนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 เครื่องยนต์ 1.2 GLX นะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ 489,000 บาทนะคะ วันนี้วิสารออโต้คาร์ขายเพียง 219,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มว้าวมากๆนะคะ ได้รถปี 2018 นะคะ ไม่พอนะคะ เลขไมล์นี่น้อยมากๆนะคะ เลขไมล์เพียง 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ใครชอบรถเก๋งนะคะ ที่แบบว่าประหยัดงบนะคะ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ชอบสีแบบนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แนะนำให้เป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูที่คันสุดท้ายกันนะคะ กับเจ้า a t t a นะคะ 1.2 GLX เหมือนกันเลยนะคะ เป็นปี 2019 นะคะ คันนี้ที่ต้องมานำเสนอนะคะ เลขไมล์เพียง 13,000 โลเท่านั้นนะคะ รับประกันไมล์แท้ รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคา 59,000 บาทนะคะ วิสารออโต้คาร์นะคะ ขายเพียง 229,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ซื้อไหวเหรอพี่จ๋านะคะ คันนี้นะคะ เก๋ขอนำเสนอนะคะ คุ้มคุ้มว้าวๆนะคะ ได้รถปี 2019 ด้วยรถ 5 ปีไมล์แค่ 13,000 นะคะ ไม่พอรถใช้งานมือเดียวนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ รถเก๋งนะคะ ผ่อน 3,000 นะคะ ไม่ติดที่แบรนด์นะคะ ไม่ติดที่สีนะคะ เก๋แนะนำเป็นเจ้า Mitsubishi Attrage 3 คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ บัตรประชาชนสามารถออกรถ ได้ภาย1ชั่วโมงนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ เข้ามาหาเก๋ได้นะคะ ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ วันนี้นะคะถ้าพี่กำลังจะหารถสักคันหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหนหรือว่าทำเรื่องที่ไหนนะคะ จนกว่านะคะจะได้เข้ามาหาเก๋ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่าละ 300 คันนะคะ แน่นอนนะคะ พี่เข้ามาหาเก๋ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะพี่จะได้เงื่อนไขที่ดีโปรโมชั่นที่ดี การดูแลและการรับประกันที่ดีแน่นอนนะคะ โทรมาหาเก๋นะคะที่เบอร์ 086 30 30 300 แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ